ปลาอย่างละมันตื่นแล้ว
เสือค่อยเอ้าค่อยบอกไอ้บีค่อยบอกกันเลยไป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 
สุขสันต์ สบายดีทุกคนพบกับปีอีกแล้วเด้อกับช่อง Skybmoon และมื้อนี้ปีจะพาทุกคนไปที่วังเวียงไปล่องเรือกันกับการเดินทางด้วยรถจักรเป็นกลุ่มกับหมู่สนิท พวกเขามานั่งค่าเวลาท่าหมู่ที่ยังมาบ่ทันครบ
อยากเป็นคนเท่ ใส่น้ำตาลเนี่ย แล้วก็ใส่ เพราะว่าให้ดีจริงไหม เราว่า มันกินแล้วอ่ะมันจะเห็นมันจะทำว่าอยากนะ กินมันก่อน เอาคุณ บอกแล้ว สรุป เจ็ดโมง เจ็ดโมงยังไม่ได้ออก โอ้ยเสียง ตอนแรกว่าสี่โมงเขาก็ตั้งเขาตั้งโมง ใครเนี่ยนะ เขาก็ตั้งมาหาสี่โมง นอนบ่หลับ
คือแต่คือแต่สี่โมงครึ่ง
นอนบ่หลับนอนสองโมงสองโมงอย่าง
โมงปลุกกูยังไม่ดับแต่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ตึ๊ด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  ตื่นแล้วแต่มานอนต่อเลยสี่โมงครึ่งมันถึงจะอาบ แต่ว่ามันไม่ได้เห็นปวดหลังเมื่อวานปวดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยบ่
วีจะแนะนำหมู่ที่ว่าร่วมทางไปนำกันให้เบิ่งเด้อว่าซื้อหยังแด่ไป
ตากก่อนได้ปะ ได้เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้สวัสดีใครชื่อแม็กเด้อ
พวกเขาสิไปใส่แม็ก
เราจะไปเวียงวังเฮ้ยวังเวียง
ซื้อหยัง
ชื่อทิพย์
ซื้อทิปมื้อนี้เขาพากันไปใส่
ไป
วังเวง
วังเวง
วังเวียง วังเวียงจ้าซื้อหยังผู้บ่าว
ซื้อโซก
โซกมื้อนี้เขาสิไปใส่
แยก
บ่บ่แม่นวังเวงติ
เอาวังเวง
ฮายน้องซื้อหยัง
สุดหล่อ
สุดหล่อเอาดีๆซื้อหยังสุดหล่ออีหลีเลย
โป้
ปีโป้ปี
ชื่อจีเด้อพวกเขากำลังจะไปวังเวียงกัน ไปนำกันเลย
พวกเขาคิดและเบียร์บ่มีเป็นตามันก็ต้องกันว่าตำรวจสิกักบ่
กลัว กลัว ยู่ไปก็ได้นะ
พวกเธอ ชูไหม สู้ตาย
She puts her hand in mine. We wanna chase the night.
ตอนนี้พวกเขามาฮับหมู่อีกคนหนึ่งที่เขาจะเอาขี่รถไฟมาตามหลัง นานางกำลังยังมานางอยู่นู่น ความจริงคือนางหนาไปหนองคายมาแล้วก็มาโตกับเฮาที่วังเวียงฮัลโหลสุขสันต์แนะนำตัวเองแน่ชื่อหยัง
ปล่อยก่อนเนี่ย
พวกเขารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังจะไปหาบ้านพัก แม่นแหละ เกินบ่ไหลเกินบ่ไหลตามค่อยมาตามค่อยมา
หาไอ้แบบนี้ เหนียวติดรถเมื่อวานตอนนั้นน่ะ อย่ามันต่อยติดรถ แม่ถ้าจะเป็นรถเซา
รถเซาใครจะเป็นรถเจ้าของเนาะ
เขาก็ด่าดอก
แน่นอน
ดำเบิร์ดตอนนั้นน่ะ
เอาเครื่องไปไว้ที่พักแล้วพวกเขาก็มากินข้าวอยู่ถ้ำลม
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
พวกเขากำลังจะไปขี่เรือกันต่อจ้า Let's go. สองหนุ่มกำลังตามมาด้วยจ้า มอเตอร์ไซค์ห่างกว่านี้
ที่สุดท้ายแล้วผมยาน
มันหลายมันหลายขาจ้างเชื่อ
แมน
ทุกสัน กันแดดเหรอแท้ว่าสู่ว่ารู้ไหมซะลองดูทาแล้ววะน้ำมดค่ะทาแล้ววะ
แต่ว่าขี่รถตักได้ละเด้
เออเจ้าทาแล้วโอเคอยู่มึงห้ามเขาบ่สู้จ้าสมพอมึงบ่ห้ามเขาเลยเนาะเอาทาได้ไปเฮ้ยเอาให้เอาให้เสี่ยวกูทาในสู่หนึ่งนั่น ฮัลโหลทุกคนบีกำลังสิมาพายเรือกับหมู่แต่ตอนนี้กะหมู่แต่ละคนเขาเจ้ากับกำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่ เตรียมแล้วเตรียมจะพายเรือแล้วนี่นี่ไงนี่ไง คนหนึ่งมันแปดสิบพันต่อเขาเจ้าหลุดได้ปกติเป็นแสนหนึ่งแต่ว่าขอต่อลูกเขาเจ้าแปดสิบพันเขาเจ้าว่า เจ้าคนงามหลุดให้แม่กว่า โอเคไม่ได้ห้าโมงมาแล้วเขาจะพายรูปรวมแล้วก็จะขึ้นเรือพายเรือน้ำกันเลย
แล้วกันแล้วอ่ะ
ลูกไผ่ลูก
โอโม
ปามาพี่ใหญ่แฮะ
ของเรา
แบ่งกันเลยอันนั้นน่ะ
สามคน
ความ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 แท้ๆ จับจับให้แดงแป๊บนึง โทรศัพท์เอาไว้ใช่ปะ
โอเค เขาถ่ายคลิปวิ
เข้า
อุ้ยมึงยังสิ
เดี๋ยว มันสิมาหลบอีก
เอ้ยสูทุกสัน พายเป็นจีบอก
ไปให้เป็นยุคเจ้าไอ้นี่นะขวาบะ
เออ
อันเบื้องขวาเบื้องขวา
แต่ว่าจีเขาเป็นอยู่เลยจีพายเป็นอยู่ได้ เป็นอยู่เป็นอยู่
ให้ไปเลยมันมันมันไปตามน้ำแล้วโอ้ยน้ำมันเลิกดอก
เพิ่นบ่เอาพายพายคำเลยโตขนาดทุกสันทำกันต่อยมานะคะบอกแล้ว ตามก้อนหินมาซะว้าทุกสัน ตามก้อนหินค่ะลาสองคนนั้นนะ
ลงโย่ลงโย่
แล้วมึงสิมาทำข่อยเฮ็ดหยังมึงสิกะ โอ้ ชีวิตนักสู้ครับ
อักเว้ยเขาก้าวไปไม่ไปไอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยตามืดเลย หารู้สึก
โอ้ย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 แล้ว เข้าป่าแล้วนะ อ้าว เข้าป่า ว้ายว้าย ว้ายโอ้ยตกใจหมดโอ้ยเนาะทุกสัน ฮัลโหล
ไปทางไหน
ไปนี่นี่ไปไกลมาดิไปไกลมาดิ โอ้ยอย่าไปไกลมันโอ้ยเสือ ทุกคนไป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  ลูกสาวแล้วขึ้นไป
ไม่อย่างไหนกูห่วงเบียร์ ห่วงเบียร์
ไม่เป็นเอาเลย
มันบอกนี่กับนั่น แสบเข้าปากเอื้อยบักน้าบักล่าบักล่า
The coals they take us high.
บ่อยากเป้ดอกครับ
ลงมาดินี่
เอาไปเสียบก้อนหินเลยเว้ย
พายดิ
ไปขวาขวาไปขวาไปขวา ไปขวา เอาไปขวาไปมาไปขวาไปขวาไป ขัวแม่สุสานขัว มันมาไปแล้วนี่นะ เอา เอามาเลยตะคริวกินขา เป็นยังไงตะคริวกินขาเลย บ่ไปแล้ว อายุวะ อ๋ออากาศดีขนาดเลยตอนช่วงนี้นะจื้อไว้เด้อ มัน อ้ายดูสันฟ้านี่ใส่หน้าค่อย อ้ายโทรศัพท์ค่อยมันนั่นเนี่ยค่อยขากับเพื่อนอีกนี่
เลยน้ำตื้นตื้น
เด เห็นบ่
บ่แค่นี้นึงมันบ่ได้เลิกเที่ยงนี้นึงข่อยนึง
เออทุกสารจ้าหัวมันคือเป็นจังซี่ทุกสาร เก่ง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 อุ้ยลืมอัดอัดให้ทุกสัน อัดให้ทุกสัน เดินทางหน้าตะบนบน
อันนั้น
ทุกสันทางหลังนี่คือไม่มีหน้าไปหลัง
เอ้าก็บอกเขาขี่มาให้มึงอยู่นะวะ
เอ้าล่วงละอันนี้ข้างหลัง
ได้ปะไอ้ ใครทางนั้นก็ได้ปะ
อุยไปสนะไปสนะ ผีบ้าเห็นพวกเจ้าดีเนาะ
Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
ไปแม่ตะคริวกินน่ะ กูยันกูจิตตกอยู่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก็แล้วเอาตกน้ำจากบาทเด้แม็กเบิ้งดูหันน่ะสบายใช่ปะเฮ้อ
ไปไปใกล้ๆป้า
เฮ้ยป้า ได้อยู่ทุกสันดีได้อยู่ ขึ้นขี่เรือแล้วแล้วจ้า กำลังจะกลับจ้า
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the
ตอนนี้พวกเขากำลังท่ารถมาหับอยู่ เขาเจ้ากำลังมาแต่ก็โลดเรายังบ่มาปานนี้ ผู้ใดก็ได้ นางจงมงเจงแมง สำหรับทริปนี้บีก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน พบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพวกเราไปกินข้าว อาบน้ำแต่งเครื่องสังสรรค์ตามประสาหมู่เพื่อนจักหน่อย มื้อนี้กินข้าวแลงซุมกัน เป็นจั่งใดทุกคนแซ่บอยู่บ่ ว่าหยังล่ะ มันตื่นแล้ว
เอ้าใครบอกไอ้บีใครบอกกันไปเลยไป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 ลุก
ป้าป้ามันสู เอ้ยมันแนวนี้มันแข็งเลยไปนอนบนน้ำนุ่มสบายสบายไปแม่
หาหมู ไปบ่ได้ดอก
ไปไปไปมันไปแล้วสุดจะเนี่ย.